ซื้อบ้านยุคนี้ต้องได้หลังใหญ่ในราคาที่จับต้องได้ เลยพามาดูหลังนี้ค่ะ กับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ตรงที่ลัดดารมย์ ติวานนท์ โครงการคุณภาพจาก Q-House ภายในบ้านออกแบบดีไซน์เหมาะกับการใช้งาน เห็นห้องรับแขกกว้างแบบนี้ ยังทะลุเข้าสู่โถงที่กว้างกว่า ที่นอกจากจะวางโต๊ะทานอาหาร ยัง built-in ตู้เก็บของหรือเก็บรองเท้าได้ขนาดใหญ่ ที่เข้าออกบ้านสะดวกสบายด้วยประตูโรงจอดรถ ที่นอกจากจอดได้ สาม คัน ยังรองรับ อี วี Charger ด้วยค่ะ ในส่วนที่โครงการมีมาให้ก็คือห้องนอนที่ สี่ ชั้นล่าง นอกจากจะทำเป็นห้องนอนยังเหมาะที่จะทำเป็นห้องทำงาน การมาให้พร้อมใช้งานแบบนี้ พร้อมวิวสวนให้ได้ผ่อนคลายค่ะ อีกหนึ่งโซนที่มีมาให้คือห้องครัวปิดขนาดใหญ่ ที่ได้เคาน์เตอร์รูปตัวยูที่พร้อมจะให้เราเนรมิตได้ตามใจชอบ แบบนี้ทำอาหารสนุกแน่นอน แถมสามารถเปิดไปยังพื้นที่หลังบ้านได้สะดวกด้วย ชั้น สอง จะเป็นโซนพักผ่อนที่ได้แบบเต็มๆไปถึง สาม ห้องนอน ห้องแรกคือ Master Bedroom ที่ได้ความกว้างไปทั้งฝั่งแบบนี้ พร้อมกระจกรับแสงบานใหญ่รอบห้อง ทำให้การใช้ชีวิตในห้องไม่น่าเบื่อ จะจัดวางเฟอร์นิเจอร์หรือ built-in ตรงไหนก็ง่าย แถมมีพื้นที่สำหรับทำมุมแต่งตัว ที่ทำได้ตั้งแต่เก็บเสื้อผ้าไปจนถึงโต๊ะเครื่องแป้ง และแน่นอนมีห้องน้ำในตัวที่แยกโซนเปียกโซนแห้งให้พร้อมใช้งานสำหรับห้องนอนรอง ห้องที่ สอง อยู่โซนหน้าบ้าน ให้ห้องนี้เป็นห้องลูกสาว แล้วห้องที่ สาม เป็นห้องนอนลูกชายแบบนี้ สมาชิกในครอบครัวมีกี่คนก็รองรับได้หมด อีกหนึ่งสิ่งที่แนะนำสำหรับที่นี่คือบรรยากาศโครงการดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนร่มรื่น ไปจนถึงคลับเฮาส์ที่มีทั้งสระว่ายน้ำลอยฟ้าขนาดใหญ่ Co-working Space โปร่งๆ ไปจนถึง lifestyle gym เลยค่ะ นอกจากถนนโครงการจะกว้าง ยังมาพร้อม Double Gate Security ให้ได้อุ่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังติดถนนใหญ่ จะไปทำงานก็ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีสมาน จะไปช้อปปิ้งก็มีทั้งโรบินสันและเดอะไนน์เลยค่ะ ได้ครบแบบนี้ ลัดดารมย์ ติวานนท์ค่ะ